ย้อนกลับไปเมื่อ หลายเดือนที่แล้วนะครับ มีหลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าทำไม Red Talon ถึงใส่ชุดธรรมดามาหาพวกเขา อ่ะ งงไหม ปกติแล้ว Red Talon เนี่ยต้องมาหาเราแบบชุด Tactical เท่ๆ ใส่โม่งมา ใส่เวสมา แต่มาเจอแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ หมายถึงว่า Red Talon ตัวนั้นมันจะพิเศษกว่าเหรอ เก่งกว่าหรือเปล่า โอเค มาคือมันเป็นอย่างนี้ครับ Red Talon พวกนี้เนี่ยคือความผิดพลาดของการ generate ชุดในเกมนะครับ มันคือบั๊กนั่นแหละ Red Talon เนี่ยเขามีโมเดล support นะครับ ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ประมาณ 10 โมเดลเองมั้ง ซึ่งโมเดลพวกนี้เนี่ยจะมีการ support ชุดของ Red Talon นะครับ แบบเต็มที่ทำให้ใบหน้าของตัวละครเนี่ยไม่เกินหน้ากากออกมา ก็คือหัวโม่งอ่ะมันจะไม่มีหู ไม่มีจมูก ไม่มีปาก ไม่มีคางนะครับ หลุดออกมา ก็คือ support แบบเต็มที่ให้กับชุดของ Red Talon โมเดลพวกนี้คือสร้างมาเฉพาะเพื่อรองรับชุดของ Red Talon นะครับ แต่ทีนี้ระบบการทำงานสุ่มตัวละครเข้ามาในแผนที่นะครับ มันจะมีการ generate ตั้งแต่ใบหน้า แล้วก็ชุดธรรมดาด้วย ให้แก่ตัวละครธรรมดานะครับ โมเดลของ Red Talon ที่ผมว่าไปเนี่ย มันไม่ควรที่จะถูกนับไปรวมกับตัวธรรมดาด้วย แต่ตัวธรรมดาก็มีการใช้โมเดลของ Red Talon ด้วยเช่นกัน <laughs> มันใช้อันเดียวกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการ generate ชุดเข้ามา ก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทำให้เพื่อนๆ มีโอกาสเจอ Red Talon นะครับที่เป็นชุดธรรมดาเนี่ยมาหาได้เหมือนกัน และถามว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ใช่ไหมผมจะบอกว่ามันน้อยมาก ผมทดลองมาแล้วได้ทั้งหมดนะครับ 2 ตัว จากการสุ่มทั้งหมด 425 ครั้งนะครับ แบ่งครึ่งก็ตัวละครละประมาณ 212 แล้วกัน นี่นั่งจับเป็นสัปดาห์เลยนะ นานมากครับกว่าจะได้ แต่ช้าก่อน เพราะมีบางคนนะครับ เคยเจอ Red Talon ที่มีสีผมฉูดฉาดมากๆ มาหาที่บ้าน อันนี้คือผมจะบอกว่ามันคือโมเดลของ Red Talon ในเกมนะครับที่มีอยู่แล้ว แต่โอกาสในการเจอเนี่ยน้อยมากกว่าเดิมอีกครับ ผมจับได้ทั้งหมดนะครับก็คือ 1 ตัวในการ roll ทั้งหมด 300 ครั้งนะครับ เมื่อกี้คือชุดธรรมดา 212 แต่เนี่ย 300 ครั้งนะครับ หายากกว่าเก่าอีก สุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝากก่อนว่าตัวละคร Red Talon แปลกๆ พวกนี้เนี่ยไม่ได้เก่งไปกว่าใครนะครับ เหมือนกับ Red Talon ธรรมดาเนี่ยแหละครับ ไม่ได้เก่งไปกว่าใครเลย โอเค เข้าใจนะครับ